สวัสดีครับ เพื่อนๆนักสะสม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทำคลิป การสังเกตแบงค์ปลอมมาให้ เพื่อนๆได้ชมนะครับ แบงค์ใบข้างบนนี้เป็นเป็นของแท้นะครับส่วนใบข้างล่างนี่เป็นของปลอมนะครับ สังเกตดูนี่แทบจะ ไม่แตกต่างอะไรกันเลยนะครับ เหมือนกันเด๊ะทุกอย่างเลยนะครับ ข้างบนกับข้างล่าง เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ ไม่แตกต่างอะไรกันเลย ที่แตกต่างนะครับระหว่างแบงค์ ของ ของปลอมกับของของแท้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับให้ดูชัดๆนะครับ ข้างบนนี้ของแท้นะครับ ของแท้สังเกตง่ายนะครับ เป็นรูปในหลวงรัชกาลที่สิบ ตรงนี้นะครับ ส่องดูก็จะเห็นเลยนะครับ ส่วนของปลอมนะครับไม่มีอะไรเลยตรงเนี้ยนะครับไม่มีไม่มีรูปอะไรเลยก็ไม่รูปอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยขีดขีดเนี่ยก็ไม่รู้ว่ารูปอะไร ขีดขีด มาดู ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับในหลวงดู ดูพระพักตร์ของท่านนะครับ เหมือนกันแต่ที่สังเกตนะครับ เนี่ยครับข้างบน พระเกศนะครับพระเกศ ก็คือหัวของท่านนะครับ แบงค์ปลอมมันจะมีสีดำๆอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยแบงค์ปลอม แต่ของแท้นี่จะไม่ไม่มีนะครับของแท้ ของแท้ไม่มีเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ สังเกตดูได้นะครับเพื่อนๆตรงนี้ นี่นะครับ นี่นะครับดู ความยาวนะครับความยาวความยาวอ ของปลอมก็จะจะสั้นกว่านะครับดูนะครับ สั้นกว่าสั้นกว่าของแท้นะครับของแท้จะยาวกว่า นี่นะครับ ส่วนส่วนข้างหลังนะครับข้างหลังก็เหมือนกันทุกอย่างนะครับข้างหลัง ข้างหลังก็จะเหมือนกันทุกอย่าง ก็จะสั้นเนี่ยเปรียบเทียบกัน เปรียบเทียบเหมือนรูป เหมือนกันทุกอย่างนะครับแต่สั้นกว่าเหมือนเดิม แล้วก็ ดูใบก็จะเล็กกว่านะครับ เปรียบเทียบใบ ใบจะเล็กกว่า นะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ตรงนี้จะสั้นกว่านะครับ ตรงนี้ก็จะสั้นกว่าเหมือนกัน นะครับ จะสั้นกว่าของแท้นะครับ นะครับ เทียบให้ดูนะครับวัดกันดู นี่นะครับ นี่นะครับ จะสั้นกว่านะครับ นี่นะครับจะสั้นกว่า ความมันของกระดาษนะครับก็จะมันเหมือนกันเลยนะครับ มัน มันเหมือนของแท้เลยนะครับ ลื่นๆมันเหมือนของแท้เนื้อก็จะคล้ายๆเนื้อเหมือนเหมือนกันเลยนะครับเนื้อจะคล้ายๆกันเลย ความมัน เพิ่งจะได้มานะครับวันนี้ แม่ค้าทอนมาให้นะครับนี่สงสัยจะผ่านการใช้งานมาเยอะแล้วนะครับเนี่ยดูดิครับเนี่ย มีรอยพับด้วย แล้วก็มี รอย ผ่านการใช้งานมาแล้วนะครับเนี่ยอยากให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ดูยากครับมันดูไม่ค่อยออกนะครับ มันคล้ายกันมาก ความเล็กความใหญ่เนื้อเนื้อกระดาษก็จะคล้ายๆกัน ถ้าเราไม่สังเกตนี้จะจะดูไม่ออกเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปหน้าต่อไป ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ